นี่โอ้โห ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทาง
ติดตามมาตลอดเลยสนใจแล้วอยู่เพชรบูรณ์ศรีเทพเมืองเก่าค่ะ
เพชรบูรณ์ครับ
อยู่ที่ศรีเทพ
ค่ะศรีเทพเพชรบูรณ์เมืองเก่าเขาคลังนอก
ครับผม อ๋อเขาคลังนอก
ค่ะ
นี่กำลังมีงานด้วยเขาข้างนอก
กำลังมีงานด้วยวันนี้
จากนี้มาเนี่ยไกลไหมเขาคลังนอก
50 กิโล
50 กิโลอ๋อ
55 โล
ครับผม
ชั่วโมง
เป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เวทีแรกปะ
สุขใจนี่เตรียมพวงมาลัยเป็นอาทิตย์เลยให้ลูกสาว
โอ้
ทั้งแหวนทั้งพวงมาลัยอยากเห็นก็ ชมตั้งแต่ดวลเพลงชิงทุนตั้งแต่ขึ้นเพลงแรกเลยเพราะว่าดูดวลเพลงมาตลอด
อ๋อ
แล้วมาว่าเด็กคนนี้ต้องรุ่งเรืองต้องไปไกลแน่นอน
ฮะ อ๋อ
เราติดตามเพราะเราชอบพุ่มพวง
อ๋อ
เลิกงานก็ดูกันทุกวันดูต้นข้าวทุกวันไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดเลย
ค่ะสุขใจจะร้องไห้ดีใจได้เจอต้นข้าวแล้ว
ดูแล้ว ทำไมถึงรักต้นข้าว
รักมากไม่รู้ว่าถูกชะตา
หลงเสียง
หลงเสียง
ลงเสียง
ใช่หลงเสียง พอเห็นเด็กคนนี้ร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยอู้ขนลุกน้ำตาร่วงเลย
<laughs> อืม
พุ่มพวงสองมาแน่แล้วจริงๆว่าเด็กคนนี้ไงก็รุ่งพูดกับพ่อ
อ๋อ
พ่อคอยดูเด็กคนนี้รุ่งรุ่ง
อืม ครับ
แล้วเข้ามาที่แบบเด็กยากจนแล้วโหยเห็นสภาพการอยู่น้องร้องไห้เลย
อื
ว่าเด็กคนนี้ยังไงก็รุ่งเรืองแน่นอน
ม ครับ
แล้วก็เป็นจริง ติดตามน้องทุก ไม่เคยขาดเลยทุกไลฟ์
ทุกไลฟ์เลย
เฮียหมูไลฟ์ใครไลฟ์ดูหมด
อืม อืม
ดูหมดเลยมานา
ครับผม
ดีใจมาก
วันนี้อยากฝากอะไรถึงน้องไหมครับ ขอเพลงก็ได้
อยากฝากอะไรถึงน้อง มันไม่มีอะไรจะพูดเพราะน้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วอะ
น้องต้น ครับผม
น้องสมบูรณ์
ให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง
ให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ให้น้องปลอดภัยให้ครอบครัวน้องเจริญรุ่งเรือง
อืม
เพราะว่า เทวดาส่งน้องมาแล้ว
ครับ
แล้วน้องก็ได้มาให้ความสุขกับพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ
นั่นแหละ
ครับผม
น้องเป็นคนดีมากสวรรค์ส่งน้องมาแล้ว
สวรรค์ส่งน้องมาแล้ว
ใช่สวรรค์ส่งน้องมาเลยไม่งั้นน้องไม่จะไม่ยืนตรงจุดนี้ได้
ครับผม
เราเชื่อ
อืม
เพราะว่าเราสายบุญ <laughs> เราเชื่อ
สายบุญ
ใช่
อืม
เราทำบุญมาเพราะเรารู้ว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่เพลงแรกโอ้โห
ครับ
แล้วดูทุกเพลงทุกที่น้องร้อง
อืม
อยู่บ้านก็ดูทุกวันกินข้าวอิ่มก็ดู
ทั้งสองคนเลยเหรอฮะ <laughs> ปิดห้อง
ใช่ทั้งสองคนเลยเป็นช่างซ่อมเลิกซ่อมรถกันดูลูกสาว
อ๋อ
ขึ้นกลางวันตอนทุกช่วง เมื่อวานนี้ก็ขึ้นสแควร์ที่ห้างก็ดู <laughs> ใช่
อืม วีสแควร์ อืม
โอ้สุดยอดเลยแล้วตั้งใจทำพวงมาลัยนี่มาให้ลูกสาว
ครับผม อ้าว วันนี้เอาพวงมาลัยมาให้น้อง
ทำตั้งใจไม่เคยเลยครั้งแรกในชีวิตนะต้นข้าว
นี่ทำจากใจเลยใช่ไหมฮะ
จากใจเลยค่ะ
มาฝากน้องมาให้กำลังใจน้อง
นี่ ให้กำลังใจน้อง
โอ้ยดูชื่ออะไรครับผม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
โอ้นี่ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
พ่อชาตรีศรีเทพเมืองเก่าแม่แหม่ม เมืองเพชรบูรณ์โอ้โหนี่ครับนี่ฮะ
ตอนนี้กำลังมีงานเขาข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นะฮะ นี่หนึ่งอาจจะโชว์หน้าด้วยนะครับเห็นหน้าด้วยหนึ่งสอง ครับผมหนึ่งสอง ครับขอบพระคุณครับขอให้มีความสุขในเสียงเพลงนะฮะ วันนี้นี่ครับ FC
ทางนี้เลยค่ะทางนี้ก็มาไกลค่ะ
<laughs>
ทำไมถึงมาหาน้องคะ
ฮะสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
จ้า
ทำไมถึงรักเขา
<laughs> เป็นอย่างไรเดินทางมาจากไหนครับ
อ๋อ สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ไม่ไกลเท่าไหร่นี่มาจุมพลเนี่ย
อ๋อ แล้วเป็นยังไงครับจากสิงห์บุรีมาที่นี่กี่กิโล
ไม่รู้ว่ากี่กิโลเป็นร้อยนะนั่นแหละ
เป็นร้อยกว่าโลอยู่นะครับเป็นครั้งแรกที่มาชมคอนเสิร์ตหน้าเวทีไหมฮะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกฮะ
ออกจากบ้าน3 โมง
ครับผม
กลัวไม่มีที่นั่ง ได้นั่งหน้าเลย
นั่งหน้าเลย มาถึงที่นี่กี่โมงฮะ
4 โมงกว่า
4 โมงกว่าๆ ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างน้องต้นข้าวช่วยเล่าว่าเราทำไมถึงรักถึงชอบและอยากติดตาม เป็นยังไงฮะ
ชอบ
ชอบ รักเขา
นี่เตรียมอะไรมาให้
ฮะ
เนี่ยเตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วย
อ๋อ
เตรียมมา
วันนี้ก็เตรียมมาด้วยนะครับนี่ฮะเอามาฝากน้องนะครับ
เตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยเตรียมมาด้วยเตรียมมา
นี่ฮะโอ้นี่ฮะนี่จากใจแม่ๆนะครับเอาเดี๋ยวนะครับขอถ่ายรูปเลยฮะโอ้ยนะฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผมขอบพระคุณครับขอให้มีความสุขในเสียงเพลงของน้องนะครับ นี่ฮะ นี่ บรรยากาศหน้างานเอ้า หลายท่านนะฮะรักเขานะครับ รักเขานะครับนี่คือคำตอบเดียวเข้าใจ นะครับไกลแค่ไหนก็ต้องมานะว่ารักเขานะฮะ เตรียมอะไรให้ลูกสาวใช่ครับผม นี่ฮะ อ๋อ แม่ FC พูดได้ดีเลยนะครับเอาไลฟ์สดชมบรรยากาศหน้างานครับทุกคน นี่ ครับอย่าลืมไปโหวตนะครับโหวตให้น้องยังฮะโหวตยัง โหวตแล้วใช่ไหมฮะโอเค <laughs> นี่ฮะ เอา โอ้ นี่ครับเอา ทุกคนโหวตมาแล้ว แล้ว โหวตหรือยังครับโหวตให้น้องหรือยังฮะ
ไม่เป็น
โอ้ทำไม่เป็น
ไอ้ที่โหวตไม่เป็นนี่ทำไง
โอ้โหวตไม่เป็น
โหวตไม่เป็นต้องสอนวิธีโหวตแล้วแหละ
เขาบอกว่าต้องไปที่ไทยรัฐ
ใช่
เพจไทยรัฐอะไรสักอย่างนี่แหละ
ค่ะ
เออ
เขาต้องโหลดแอปมา
โหลดแอปมาเหรออ๋อยุ่งยากเหมือนกันเนาะ
ต้อง
เออ
โหลดแอป
เนี่ยฮะ น่าสงสาร FC อ่ะโหวตด้วย FC มีแต่รุ่น
มีได้รุ่นเดิมๆนะ
<laughs>
รุ่นใช้ทำไอ้นั่นน่ะโนเกีย 3310
เออ โอ้ นะ
แฟนเขาบอกว่าจะ
โหวตไม่เป็นนะครับ
รุ่นเราโดด
เออเอา
อ่า
วันนี้เอา
ต้องโหลดแอปเหรอลูก
เพราะว่าไปโหลดแอปอะค่ะ
ครับผม
แอปไทยรัฐ
แล้ว มากี่เวทีแล้วครับ
วันนี้เหรอ
ฮะ
สี่เวทีนี่แหละ
สี่เวทีแล้วเมื่อวานเราเจอกันที่วีสแควร์
วีสแควร์
วันก่อนเราเจอที่
เมื่อคืนเจอไหม
ป่าโมกใช่
ปาโมกฟิวเจอร์
ฮะฟิวเจอร์
แล้วก็ วีสแควร์แล้วก็เนี่ย
ดูทุกครั้งมีความสุขทุกครั้ง
ใช่
ไม่เบื่อ <laughs> เออยิ่งได้เห็นตัวจริงๆได้มาสัมผัสหน้าเวทียิ่งมีความสุขใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ฮะนี่คือเสียง
ไกลแค่ไหนไปนครสวรรค์ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
โอ
ขับ้รถไปเองด้วย
ขับรถไปเองด้วย นะฮะ
ไปครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกด้วย ครับผม
กว่าจะ วนรอบกว่าจะหาไอ้วีสแควร์ทางเข้าอ่ะ
อ๋อฮะ
มองเห็นอยู่แต่ว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ถูก
ครับผม สุดยอดเลย
เออ
อ้าวขอบพระคุณครับผม นี่ฮะพ่อแม่แม่ FC เริ่มทยอยกันมาแล้วฮะทุกคนครับ อ่ะบรรยากาศหน้างาน กับวงสอนสุพรรณโชว์ ฮะ สอนสุพรรณโชว์ <laughs> ครับ
ตัวจริงยังไม่แก่เลยเห็นแต่ในโทรศัพท์ไม่เคย
อ๋อเอ้า
ตัวจริงยังไม่แก่เลย
คุณป้าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเวทีแรกไหม
มาเป็นคืนแรก
รู้สึก
เมื่อวานนี้ก็มา
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ดีใจอยากมาดูตั้งนานแล้วจ้องอยู่ดูว่า ไหนมาตั้งแต่5 โมงเช้า
อ๋อ
เฝ้าดูกลัว มันเต็ม
เดินทางมาจากไหนเนี่ย
ไม่ไกลอยู่ตรงโคกสำโรง
อยู่โคกสำโรง
แต่กลัวเก้าอี้เต็ม
มา อ๋อ <laughs> มากันกี่คนล่ะ
มาหลายคนเขายังเขามาข้างหลังก็จะมีเขามาตามหลังก็มี
อ๋อ
มาดูต้นข้าว
มาดูต้นข้าว
ชอบติดตามตั้งแต่เขาเรียก เราเพลงและดาวเรืองดาวโรยทีแรกเลย
อ๋อไปครั้งแรกคือเพลงดาวเรียงดาวโรย
แล้วก็มาเพลงอะไรก็
อืม
หลายๆเพลงแสงนีออนได้ต่ออะไรนะดูแข่งเขา
อ
แต่แชมป์ 68สมัยอ่ะติดตามดู
ืม 68 สมัย
ที่เขาเสียแชมป์แล้วร้อง มือขวบก็ร้อง
ฮะ
สารเขา
ตอน อืม
สารเขา
ครับผม แล้ววันนี้เรา
ดีใจที่ไม่ได้ดูอะดีใจมาก
ก็พยายามเวทีไหนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด เราก็จะมาวันนี้เป็นโอกาสของเราแล้วโคกสำโรงมาที่
ครับ 300ก็จะมาดู นะอย่างนี้50
<laughs>
บาทไม่แพงนะเนี่ย300ก็จะดู
300ก็จะดู ขอให้มาใกล้บ้าน
ขอให้มาใกล้ขอให้มีโต๊ะนั่ง
<laughs> พี่ต้น
ดูในเฟซตลอดเห็น
ครับผม
เฮียแล้วก็เฮียหมู
ครับมานาสตอรี่เฮียหมูอ๋อครับผมเอาวันนี้ฝากอะไรถึงน้องไหมครับ
ไม่มาแล้วไม่ได้ฝากอะไรขอให้น้อง อยู่อย่างนี้ไปนานๆให้คนรักไปนานๆตามดูทุกที่
ร้องเพลงเพราะๆ
น้องน่ารักแล้วก็นิสัยดี
ครับผม
แล้วก็กตัญญูด้วย
ให้น้องอยู่ร้องเพลง อยู่ร้องเพลงไปนานๆเลย
ร้องเพลง เพราะมากขอให้ร้องเพลงไปนานๆอยู่ไปนานๆ
ครับผม
นานดังๆให้ไปสุดๆเลยเนี่ยเนาะขอให้น้องอยู่อย่างนี้นานๆชอบมาก
ครับผม ชอบมาก <laughs>
มาก บัตร300ก็จะดู500ก็จะดู
บัตร300ก็จะดูบัตร500ก็จะดู
ตั้งใจเต็มที่เลยมา
ขอให้ได้ มาใกล้บ้าน
ไกลบ้านแล้ว ไกลๆมันก็ไม่ไกลมันไปไม่ได้เนาะมันไม่มีคนพาใครไปดู
ครับ
เราอยู่กันสองคนตายายหลานก็ตากันดีแล้วคนบ้าน
ครับผม
ดีใจมากที่มาดู
เสียงนี่พ่อจับใจเลยใช่ไหมครับ
เสียงเพราะมาก
ทำเสียงสะกิดใจเลย
ใจ
มีเพลงอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
เพราะหมดทุกเพลงอ่ะฟังเพราะหมด
เพราะหมดทุกเพลงเลยที่น้องร้อง
น้องร้องเพราะหมด ชอบเพราะมาก
ครับผม
มาแต่วันไม่กลัวเก้าอี้เต็มก็ไม่ได้นั่งหน้า
โอ้มาแต่วันนี้กว่าที่เต็ม ฮะ
กลัวเก้าอี้เต็ม
ฮะ เอา
ใจ
ดีใจ
แล้วเขา เลิกดึกไหมเนี่ย
เอาวันนี้เขาเริ่ม2 ทุ่มครับ2 ทุ่มมันก็น่าจะ2 ทุ่มก็น่าจะไม่ดึกไม่ดึกนะครับ
ติดตามดูอีกว่ามาเล่นไกลๆบ้านมีไหมมีก็จะตามไปดูแถวลพบุรีเนี่ย
แล้วทราบข่าวได้ยังไงว่าอยู่แถวน้องมาเล่นที่นี่ทราบข่าวได้ยังไง
อะ
ทราบข่าวได้ไงว่าน้องมาเล่นที่นี่
อ๋อดูทางเขามีเฟซมีอะไรอ่ะ
อ๋อติดตามทางเฟซ
ตามทางเฟซ มีเขาไปเล่นที่ไหนที่ไหนมีหมด
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ก็ที่ พกอะไรแถวบางกอกพับตรงไหนนะ
ครับตะคลี
เออจากพีอ่ะ
นครสวรรค์อ๋อเราติดตามทางเฟซ
จ้ะ
เขาจะโพสต์เนี่ยงานว่าน้องแสดงที่ไหนอะไร
จ้ะ มีหมดเลยว่าตรงไหนตรงไหนอ่ะ
อ๋อ อันนี้เราก็มองว่าวันนี้อยู่แถวนี้ใกล้บ้านพอดี
ใกล้บ้านพอดี
ก็เลยมากัน นะครับเอาขอบพระคุณครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือเสียงจาก FC ครับ กับช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับเอ้า นะครับเขาเปิดเพลงแล้วนะฮะ <laughs> เขาเปิดเพลงแล้วเราก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง <laughs> อายกล้องอายกล้องไม่เป็นไรครับผมขอบพระคุณครับขอให้มีความสุขในเสียงเพลงของน้อง เอานี่ครับชาวบ้านอาย
ตอนนี้